ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
บิวไปเล่นไหน
ไปกันเลยสิวะ
ให้ไปทางบนดีกว่า
ลิโป้ ได้ตาเหลื่อมแล้วเว้ย เหลื่อมได้ออกไอเทมโจมตีก็มันตั้งเตือนเลย
มาแล้ว อยู่เนี่ย แปลว่าแดงเลย แปลว่าแดง แปลว่าแดงเลย
ก็บอกมันบ่ซีเนี่ย หมอลำมันม่วนต๋ายดีปัว
เดี๋ยวก่อนเน่อ
ทาแป้งกั๋นเหรอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะไปทาแป้งอยู่ ไม่ทาซะนะ
กำลังไป กำลังไป นะ เอามา
เอาเลย
ดอกโดนเนาะ เออ ไปเลย
ปิ๊กละ ปิ๊กละ
ปิ๊กดีกว่า
โอ้โห มันแก้ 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 มันแก้
ไปต๋ายอะ
กล้ามากถึงมากที่สุดเหรอ กล้าจังเลย ไป แฮปไปพี่อยู่
มา
แฮป
ไป
ตัวได้แล้วเนี่ย เดียวเนี่ย เวล 4 แล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ย
ไปเลย
อ๋อ ได้แล้วเนี่ย เดียวเนี่ย
มา
อ๋อ ได้ตลอด
ลากคีบแข็งไว้ให้ผมเลย เดี๋ยวเคลียร์ให้
แข็ง
เสียบ
ร่วมกันเฮ้ย
เม็ดมา เม็ดมา
โอ้ย
ยำบาดให้ละ ไป
ไป บับแดงบ่ เอาแดงมี
แดงดีกว่า
มา
มีแล้วเว้ย
อ๋อ ได้แล้วเนี่ย เดียวเนี่ย
โอ้โห โดน
โดน โดน เอาเลย เอาเลย ดูนะ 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 ดูนะ
เรียบร้อย ไอ้เม็ด เม็ด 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 เม็ด
ไปแล้ว สตัน ไปแล้วเลย
เอลสู เอลสู
ลิโป้มา
ได้เนี่ย ลิโป้มา ลิโป้ตีแล้ว ได้อะ
มาลิโป้อะ
รอดอยู่เว้ย
ลิโป้น้อยเหรอ ลิโป้น้อยเจ้าพงไพเหรอ
มาอันติมันมีละ
เสียบอุ้ยอย่างนี้กลายเป็นไก่
โอ้
อติมาได้ ยังแห่
ยังรอดอยู่
รอดอยู่เนาะมีชีวิตรอดอยู่เนาะ กลายเป็นไก่วะอันติใส่มันได้อะตะกี้อันติใส่ได้ตายละ
ครับเงา โอ้ตายเพื่อ
ไปไหนไปไหน ไปไหน
ส่วนตัวส่วนตัว
ยังเกี่ยวมันกลางใส่เลยส่วนตัวกี้เอาเป็นไก่ลูก เอาเป็นไก่เห็นแกน่ะ
ไกลรู้สึกอะ
เอาวะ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 
ได้
มานามี
เอาเฮ้ยอ้อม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 เฮ้ย
โดนแบบซอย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  นี่จะหยังจะหยัง
เออมาแข่งแล้วครับ
โคตรแข่งขาโคตรแข่งขา
อีโป้ยังอยู่
ได้มาเดินเกมดีกว่า
คิดดีกว่า เอ้ยคิดดีนะ เกือบตาย
เกียบไปแล้วนะ
ใส่โผของสี่
เออฟังกะ มันใส่ มันฟังเพลงอะไร
มาให้เอาฟ้าก่อนแม็กมาฟ้า ให้เอาฟ้า
มา
เดี๋ยวแม่งต้อง เติมมากี้นี่
มานี่เขาตายก็มีนะ
ซอยซอย ซอยซอยเฮ้ย
ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ
เดี๋ยวกลางเลยขึ้นมาเอาแฮบเอาผิวนะ
เฮ้ย เออเป็ดไก่มาเว้ย
สายบวกกับท่าน
เออดูเลือดประจาน <laughs> ก้าปากกาแหงไปยา
แข็ง เลือดให้สตาร์ทให้
เออ หูเจี๊ยกกันนะ คอมโบเดียวอ่ะก็เสียวได้อ่ะ มาได้เลยพี่ พร้อมมากถึงมากที่สุดละโดนมันนะฮอกอ่ะ
เออไปโดนไปโดน
<laughs> หล่นนี่ ขี้โปเกตเลย
อย่าคิดอย่าคิดอย่าคิด โอ้โหเฮ้ย
โอ้เก็บไปเก็บไป
เฮ้ยเกือบไปเลย
จะเอาก็จะเอาก็ล่ะเอาก็ล่ะมาวะ
มาละมาละมาละ
มาแล้วเหรอโอ้นึกว่าจะเอาจะไปเสียบก็เหรอ เมียดมาแล้วบัลแลบก็เสร็จแล้วอ่ะโดนเอาโดนเอา
โดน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 
เก็บตายไปหมดละถ้าได้มาเตรียมชุดนะ
จะสู้ได้ปะโคสู้ได้ปะโค
ปุ๊บ
มาให้โดนมา
เรียบร้อย
เนี่ยเดี๋ยวซูมเลยถอยเลย
โดน
ใครเอาฟ้าก็เอาเลย รอด้วยรอตัวรอตัวเอาแตงเลย ได้ เอาอย่างนั้นเอาคองเหรอคองก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมมานาก่อน อ๋อขึ้นหน่อยเดียวไป
มันยังไปคนเดียวมันน่ะตัวน่ะ
เดี๋ยวสไตล์กันใช้ชีวิตของมันอ่ะ
นะ
โดนปะ
ไอ้ยะ
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
โดน ที่บ้านเหรอ
มามาก่อนนะ ก็แล้วตีไอ้แม่ร้อยลูกลูกอ่ะ
อันที่ มันไม่ได้ดีอันที่ไหนเพราะว่าเคลียร์คลิปมันได้
ปิกแล้วเนอะเล่นไม่ได้แล้วกลางกลาง
ไล่ยำวาดก่อน
ฟ้าใครก็ได้เอาเลยเนอะถึงขาง เกินเกินอ่ะ
ตาย
ดูเลื่อนได้แล้วเนาะรีบโบเนาะ แตง53ไป 7ละ
ปัว
ดูเหรอ
เอาฟ้าดีกว่า
ไปเลย
ใส่โผ
<laughs> หล่นมา
แป๊บกะ
มันโดนว่ะ
<laughs>
อ่ะ โดน โอ้ป้อมเว้ย
เอ อสวัสดี สวัสดี มาละมาละมาละ
อืม
อุ้ยป้อมตี
ก็แม่นละกะ
<laughs>
ไปเติมเลือดก่อนเพราะว่าจบละ
เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปโอ้โดนมาดิวะ เสียบเข้าไป ไปจบ โอ้สไลด์นะสไลด์ได้ไหมวะเสียบฟันเรียบร้อย <laughs> เออไปมี แบะเนี่ย <laughs>
ใช่บอก
ดังแฮงนี่นะเนาะสกิล2มาละ พัง <laughs>